อุ๊ย รู้ยัง Ocha POS มีฟีเจอร์สแกนสั่งแล้วนะ
เปิดใช้งานฟีเจอร์สแกนสั่งได้ง่ายๆภายใน 1 นาทีตามนี้เลย อันดับแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ OchaManager และล็อกอินด้วยบัญชีเจ้าของร้าน หากมีสาขาให้ทำการเลือกสาขาก่อน จากนั้นเลือกตั้งค่าร้าน เลือกหัวข้อ QR สแกนสั่งอาหาร จากนั้นให้เปิดใช้งาน QR สแกนสั่งอาหาร และแนะนำให้เปิดแจ้งเตือนจากระบบไว้ด้วยเช่นกัน ในการใช้ฟีเจอร์สแกนสั่งอาหาร ฟีเจอร์เปิดบิล และฟีเจอร์จัดการโต๊ะจำเป็นที่จะต้องเปิดอยู่ด้วยทั้งคู่ อย่าลืมอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะ หากเปิดใช้งานครบถ้วนแล้วจะมีปุ่มสั่งด้วย QR ขึ้นมาที่หน้าจอ POS ในการสร้าง QR ให้ลูกค้าสแกนสั่งจะต้องกดสั่งด้วย QR และเลือกโต๊ะก่อน จากนั้นระบบจะทำการสร้าง QR Code ให้กดพิมพ์ QR Code เพื่อให้ลูกค้าแต่ละโต๊ะได้เลย หากลูกค้ามีการกดสั่งอาหารเข้ามา จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาที่มุมขวาบนของจอ POS และที่หน้าบิล และถ้าหากมีการตั้งพิมพ์บิลครัวไว้ บิลครัวก็จะออกมาอัตโนมัติ และถ้าหากลูกค้ามีการกดแจ้งชำระเงิน แจ้งเตือนก็จะขึ้นมาที่หน้าจอ POS ด้วยเช่นกัน จากนั้นร้านค้าสามารถเลือกวิธีชำระเงินให้กับลูกค้าได้ตามปกติ เพียงเท่านี้ร้านค้าของคุณก็พร้อมรับออเดอร์ผ่าน QR สแกนสั่งอาหารได้ทันที ใช้งานง่าย สะดวก แฮปปี้ทั้งร้านค้าและลูกค้า